ใครที่ไม่อยากได้กระจกทรงใหญ่ๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ใส่แล้วมันดูเกะกะ ถ้าใครไม่ชอบนะครับ ลองมาดูกระจกอันนี้ กระจกตัวนี้นะครับ เป็นกระจกขา BSC เขาจะมี สาม สี สาม ลายให้เลือกนะครับ อันนี้เป็นลายเคปล่า สวยๆแบบนี้เลย มาดูอีกลายนึง ตัวนี้เป็นลายสีเงินนะครับ โอ้โห ชอบมากตัวนี้ อันนี้เป็นลายดำ ใครที่ชอบความเข้มๆแบบนี้เอาไปได้เลย กระจกเขาจะเป็นเลนส์สีฟ้านะครับ เป็นเลนส์เลนส์ตัดแสง แสงมันจะไม่แยงตาเรา ใส่แล้วไม่แกว่งไม่หลอกตา ปรับมุมได้ สามร้อยหกสิบ องศา แบบนี้เลย แบบนี้ สวยๆแบบนี้นะครับ ทุกตัวทุกชุดเขาจะแถมน็อตมาให้ด้วยสำหรับใส่กับรูหูกระจกเรา มีทั้งหมด ห้า ตัว มีทั้งหมด หก ตัวนะครับ แล้วก็มีฝาปิดหัวน็อตให้ ใครที่อยากได้เอาไปใส่รถเท่ๆนะครับ ตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่ มีจัดส่งฟรี มีปลายทาง มีรับประกันให้ด้วย ใครอยากได้เอาไปแต่งรถสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้ตรงนี้นะครับ กดสั่งกันได้เลย